สวัสดีค่ะทุกคน ป้าอ้นค่ะ วันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียอยู่ที่บ้านนอกนะคะ บ้านพักตากอากาศค่ะ วันนี้อากาศดีเนาะจ้าป้าอ้นจะพาลุงเพียไปเก็บกระเทียมป่ามาทำอาหารเย็นเนาะจ้า เดี๋ยวป้าอ้นจะพาทุกคนไปเก็บกระเทียมป่าแล้วมาดูว่าป้าอ้น กับลุงเพียได้เมนูอะไรเย็นนี้จ้า แล้วเราไปดูด้วยกันนะคะ ไปจ้า <laughs> นี่ค่ะทุกคน ต้นกระเทียมกำลังอ่อนๆ น่าทานเลยค่ะ <laughs> ที่ตรงนี้คือที่ประจำของป้าอ้นนะคะป้าอ้นเก็บทุกปีค่ะ แต่ปกติช่วงนี้มันก็จะต้นใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ว่าปีนี้อุณหภูมิมันแบบว่า อืม แปรปรวน อากาศมันแปรปรวนนะจ๊ะ ตอนกลางคืนอุณหภูมิมันก็ยังติดลบนะจ๊ะ ต้นกระเทียมมันก็เลยไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ แต่เพื่อนๆชาว YouTube บอกป้าอ้นนะคะว่าเนี่ยค่ะ ต้นขนาดนี้เลยจ้ากำลังแซ่บ ค่ะป้าอ้นก็จะลองครั้งแรกนะจ๊ะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ได้มาเจอต้นที่ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะจ๊ะ <laughs> ค่ะป้าอ้นก็เก็บสนุกสนานตามใจป้าอ้นนะจ๊ะ คุณลุงท่านก็บอกว่าเออเอาที่สบายใจเลยค่ะคุณอ้น <laughs> ลุงยืนกินน้ำเก๊กฮวยรอนะจ๊ะ <laughs> ค่ะ ตัดค่ะ <laughs> มันค่ะมันตัดแล้วก็ดึงตัดแล้วก็ดึง <laughs> สนุกคนเดียวค่ะ ลุงท่านก็ยืนเออน้ำเก๊กฮวยก็เย็นๆนั่นแหละจ้ะ <laughs> ค่ะ ก็ป้าอ้นกับลุงก็เดินมาที่ตรงนี้ก็ห้ากิโลเมตรเนาะจ้ะเดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็เก็บของป่าไปด้วยจ้าอืม นั่น สักพักก็มีเพื่อนๆมาช่วยเก็บเยอะแยะเลยจ้าฝรั่งค่ะเขามาเก็บของเขาด้วยจ้าอืมป้าอ้นก็เลยเก็บเท่าที่พอกินแล้วจ้าได้แล้วจ้า ค่ะว่าแล้วเราก็มาทำอาหารเย็นกันดีกว่าเนาะจ้า <laughs> เริ่มจากเอาสันในหมูมาแล่เอ็นออกนะจ้า <laughs> ป้าอ้นแล่ไม่เก่งดูซิอุ้ยเอาเนื้อติดมาด้วยเนาะจ้า <laughs> ค่ะจากนั้นก็แล่เป็นชิ้นบางๆเนาะจ้าเอ่อเอ้ยเป็นแผ่นบางๆป้าอ้นต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะที่เส้นผมป้าอ้นบังกล้องอะจ้าขออภัยเป็นอย่างมากจ้า จากนั้นเราก็ทุบมันค่ะทุบมันเข้าไป <laughs> เบคอนจัดเรียงกันค่ะ หน้าที่เรียงเบคอนนี้เป็นหน้าที่ของลุงนะคะ <laughs> วันนี้กับข้าวฝีมือลุงค่ะ ลุงท่านประณีตลุงจัดไปค่ะลุง <laughs> จากนั้นเราก็มาต่อด้วยครีมชีสค่ะ ทามันลงไปค่ะ เห็ดดำค่ะ เห็ดดำ เห็ดดำที่ป้าอ้นไปเก็บมาตากแห้งไว้นะจ๊ะ แช่น้ำก่อนค่ะ แล้วก็ใส่มันลงไปจ้า กระเทียม ใบกระเทียมใส่มันลงไป คนไทยขาดไม่ได้คือพริกแล้วก็ผักชีค่ะ ต่อให้จะมีพาสลีย์ด้วยก็ตามค่ะ หน้าที่ม้วนค่ะ ม้วนคือหน้าที่ป้าอ้นค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนป้าอ้น <laughs> ม้วนเหมือนม้วนผมมันเนอะ <laughs> จะสวยเหมือนกับม้วนผมไหมเนาะ <laughs> ค่ะ หน้าที่ห่อก็คือหน้าที่ของลุงค่ะ ลุงห่อเข้าไปค่ะลุง เอาให้สวยงามนะคะ อย่าให้น้อยหน้าป้าอ้นนะ <laughs> ค่ะ ลุงท่านประณีตมากค่ะ ทำกับข้าว <laughs> ค่ะ อ่า ลุงก็ยังม้วนๆต่อนะคะ เอาจัดไปค่ะลุง <laughs> แล้วเราก็มาจบท้ายด้วยบาร์บีคิวซอสนะคะ บาร์บีคิวซอสนี้ป้าอ้นทำเองค่ะ ก็ทามันลงไปค่ะ <laughs> เอา ลืม ลุงลืมว่าว่าไฟว่าถ่านเสร็จยังลุง เย้ แล้วเราก็ใส่ลงไปบน grill ค่ะ บนเตาย่างค่ะ จากนั้นเราก็อืมรอค่ะรอ อาหาร อาหารเย็นกลายเป็นอาหารค่ำของลุงกับป้านะคะวันนี้ ชะดา เสร็จแล้วจ้า จากอาหารเย็นก็กลายเป็นอาหารค่ำของลุงกับป้าตามเคยจ้า <laughs> ค่ะ ป้าอ้นกับลุงเพียก็ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ป้าอ้นขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ